หน่วยการเรียนรู้ที่ 2 พลเมืองดีของชาติ บทที่ 1 กระบวนการประชาธิปไตย เรื่องบทบาทหน้าที่ของสมาชิกในชุมชน และการมีส่วนร่วมในชุมชนตามกระบวนการประชาธิปไตย สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนกลับมาพบกับคุณครูเมย์อีกแล้วนะคะ ในทุกๆวันศุกร์ในวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 อย่างที่คุณครูบอกไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะว่าสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยจะเป็นเนื้อหาเรื่องสุดท้ายของหน่วยการเรียนรู้ที่ 1 แล้วสำหรับสัปดาห์นี้นะคะก็จะขึ้นหน่วยการเรียนรู้ที่ 2 ซึ่งหน่วยการเรียนรู้ที่ 2 ก็จะเป็นหน่วยการเรียนรู้สุดท้ายที่เราจะเรียนกันในเทอมนี้แล้วค่ะ สำหรับในเดือนนี้นะคะ นักเรียนก็จะเรียนเนื้อหาทั้งหมดเกี่ยวกับหน่วยการเรียนรู้ที่ 2 เนาะ ซึ่งหน่วยการเรียนรู้ที่ 2 นะคะ ก็คือเรื่องพลเมืองที่ดีของชาติค่ะ นักเรียนพอจะทราบไหมคะว่าคำว่าพลเมืองเนี่ยหมายถึงอะไร นักเรียนเคยได้ยินคำว่าพลเมืองไหมคะ ไม่เคยได้ยินไม่เป็นไรค่ะ พลเมืองนะคะ ในที่นี้ก็หมายถึงประชาชนที่อาศัยในประเทศนั้นๆ ยกตัวอย่างเช่น หากนักเรียนอยู่ในประเทศไทย นักเรียนก็เป็นพลเมืองของไทย อยู่ในประเทศจีนก็เป็นพลเมืองของจีน โดยมีข้อแม้ว่าพลเมืองของแต่ละประเทศนะคะ จะต้องเป็นผู้ที่มีสัญชาตินั้นๆ เช่น ถ้านักเรียนเป็นพลเมืองไทย นักเรียนก็จะต้องมีสัญชาติไทย นักเรียนเป็นพลเมืองจีน นักเรียนก็ต้องมีสัญชาติจีนเป็นต้นนะคะ พลเมืองไทยไม่นับรวมชาวต่างชาติที่มาอาศัยอยู่ในประเทศไทยนะคะ แต่ถ้าชาวต่างชาตินั้นๆ เขาได้สัญชาติไทยก็ถือว่าเป็นพลเมืองไทยค่ะ สำหรับนักท่องเที่ยวเองหรือว่าชาวต่างชาติที่เข้ามาลงทุนทำธุรกิจในประเทศไทยก็ไม่ถือว่าเป็นพลเมืองไทยค่ะ ฉะนั้นสรุปแล้วพลเมืองก็คือประชาชนที่มีสัญชาติของประเทศนั้นๆค่ะ ฉะนั้นการที่เป็นพลเมืองที่ดีก็คือประชาชนที่มีสิทธิ์มีเสียงในการแสดงความคิดเห็นภายใต้ประชาธิปไตย มีอำนาจต่างๆในตามระบอบประชาธิปไตยนะคะ นอกจากนี้นะคะ การเป็นพลเมืองที่ดีก็จะต้องมีจิต สาธารณะ สนใจประโยชน์ส่วนรวมนะคะ ไม่เห็นแก่ตัว เคารพกฎหมาย ใช้สิทธิ์ใช้เสียงให้ถูกต้องในทางที่ถูกที่ควรเป็นต้นนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ เราก็จะ ขึ้นในบทที่ 1 นะคะ ของหน่วยการเรียนรู้ที่ 2 ของพลเมืองที่ดีของชาติ บทที่ 1 ก็คือเรื่องกระบวนการประชาธิปไตยค่ะ นักเรียนพอจะคุ้นชินกับคำว่าประชาธิปไตยไหมคะ ประชาธิปไตยคืออะไรคะ ประชาธิปไตยนะคะก็คือการที่เราเนี่ย มีสิทธิ์มีเสียงสามารถ ใช้สิทธิ์ใช้เสียงหรือว่ามีสิทธิเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นค่ะ แต่สำหรับนักเรียนนะคะก็จะเรียนในเรื่องง่ายๆก่อนเนาะ ประชาธิปไตยที่นักเรียนจะเรียนนะคะก็จะเป็นประชาธิปไตยหรือเป็นกระบวนการประชาธิปไตยที่เกิดขึ้นเฉพาะในชุมชนค่ะ สำหรับวันนี้นะคะจะเรียนเกี่ยวกับบทบาทหน้าที่ของสมาชิกในชุมชนค่ะส่วนเนื้อหาจะเป็นยังไงนั้นเราไปเรียนกันเลยค่ะ ค่ะก่อนที่จะเข้าเนื้อหาของบทบาทหน้าที่ของสมาชิกในชุมชนนะคะคุณครูขอถามนักเรียนก่อนว่านักเรียนพอจะทราบหรือว่ารู้ไหมคะว่าสมาชิกในชุมชนหมายถึงใครบ้าง นึกกันออกไหมคะหมายถึงใครบ้างเอ่ย ก็เช่นมีใครบ้างที่อยู่ในชุมชนของเรา คุณหมอ คุณตำรวจ ผู้ใหญ่บ้านใช่ไหมคะมีใครอีกคะ ตัวเราเองล่ะนักเรียนคุณครูเป็นต้นนะคะก็คือสมาชิกในชุมชนนั่นเอง นอกจากที่คุณครูกล่าวไปนะคะก็ยังมี สมาชิกชุมชนที่ประกอบอาชีพอื่นๆอีกที่ไม่ได้ยกตัวอย่างนะคะแต่ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยววันนี้นะคะเรามาเรียนกันว่าบทบาทหน้าที่ของสมาชิกในชุมชนที่เรานึกออกเนี่ย พอจะมีใครบ้างและบุคคลเหล่านี้นะคะเขามีหน้าที่ทำอะไรกันบ้าง เรามาเรียนกันเลยค่ะ คนแรกนะคะก็คือผู้สูงอายุ ผู้สูงอายุเนี่ยก็จะเป็น คนเฒ่าคนแก่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายที่อยู่ในชุมชนของเรานะคะบทบาทหน้าที่ของผู้สูงอายุคืออะไร ก็คือ ให้คำแนะนำและถ่ายทอดประสบการณ์ที่ดีให้สมาชิกในชุมชนนำไปปฏิบัติเนื่องจากว่าผู้สูงอายุก็จะเป็น ผู้ที่อยู่ในชุมชนมาก่อนพวกเราเนาะมาก่อนคุณพ่อคุณแม่มาก่อนนักเรียนแน่นอนอยู่แล้วนะคะฉะนั้นท่านก็จะมีประสบการณ์ในการใช้ชีวิตหรือประสบการณ์ในการสืบทอดวัฒนธรรมประเพณีต่างๆนะคะฉะนั้นผู้สูงอายุก็จะมีหน้าที่ในการถ่ายทอดประสบการณ์ต่างๆที่ดีนะคะให้กับสมาชิกในชุมชนค่ะ เราลองมาดูบุคคลที่2นะคะมีใครอีกตำรวจค่ะ ตำรวจมีหน้าที่อะไรคะ บทบาทหน้าที่ของตำรวจนะคะก็คือดูแลความสงบเรียบร้อยของบ้านเมืองของในชุมชนของเราคอย ปราบปรามผู้ร้ายนะคะโจรผู้ร้ายหรือผู้ที่กระทำผิดนะคะโดยทำให้ สมาชิกในชุมชนเนี่ยเกิดการอยู่อาศัยร่วมกันอย่างสงบสุขนะคะไม่มีโจรผู้ร้ายมาก่อกวนเนาะ ต่อไปนะคะบุคคลที่3คุณครู บทบาทหน้าที่ของครูคืออะไรคะ บทบาทหน้าที่ของครูก็คือมีหน้าที่ที่จะต้องอบรมสั่งสอนให้นักเรียนเนี่ยได้รับความรู้ นอกจากได้รับความรู้นักเรียนก็จะต้องเป็นคนดีประพฤติดีปฏิบัติแต่สิ่งที่ดีงามนะคะ ต่อไปนะคะ บุคคลที่ 4 ก็คือ ผู้ใหญ่บ้าน ผู้ใหญ่บ้านทำหน้าที่อะไรคะ ผู้ใหญ่บ้านทุกคนต้องแบบว่าคุ้นหูหรือว่าเคยได้ยินคำว่าผู้ใหญ่บ้านแน่นอน และต้องรู้จักผู้ใหญ่บ้านด้วย บทบาทหน้าที่ของผู้ใหญ่บ้านก็คือ มีหน้าที่ดูแลลูกบ้านนะคะ ดูแลประชาชนในหมู่บ้าน ให้มีความเป็นอยู่ที่ สงบเรียบร้อยนะคะ นอกจากนี้ก็ ยังดูแลทุกสุขของประชาชนในหมู่บ้านนะคะ เพราะว่าผู้ใหญ่บ้านเนี่ยเป็นตัวแทนของประชาชนในหมู่บ้าน เพราะว่าผู้ใหญ่บ้านเป็นผู้ที่ถูกลงคะแนนเสียงเลือกตั้งมาให้เป็นผู้ใหญ่บ้านค่ะ บุคคลที่5นะคะก็คือแพทย์หรือว่าคุณหมอนะคะนั่นเองค่ะ แพทย์นะคะก็คือคุณหมอมีหน้าที่ในการดูแลรักษาผู้ป่วยและคนในชุมชนเนี่ยให้มีสุขภาพอนามัยที่แข็งแรงสมบูรณ์นะคะ แล้วก็ช่วยให้คำแนะนำในการป้องกันโรคต่างๆ ยกตัวอย่างเช่นในสถานการณ์แบบนี้นะคะ มีโรคโควิด-19 คุณหมอก็จะมีหน้าที่ในการให้คำแนะนำหรือว่าหลักการปฏิบัติว่าควรจะต้องปฏิบัติตนอย่างไรในสถานการณ์โรคระบาดแบบนี้ เช่นต้องสวมหน้ากากอนามัย สวมแมสตลอดเวลา แล้วก็พกเจลแอลกอฮอล์ ล้างมือบ่อยๆ อย่างนี้ถือว่าเป็นหน้าที่หรือว่าบทบาทหน้าที่ที่สำคัญของคุณหมอนะคะ ต่อไปค่ะ นักเรียน ข้อนี้นักเรียนน่าจะตอบได้ดีที่สุดนะคะ ว่านักเรียนเนี่ยมีบทบาทหน้าที่อะไร นักเรียนก็ต้องมีบทบาทหน้าที่อย่างแรกก็คือตั้งใจเรียน เชื่อฟังคำสั่งสอนทั้งของคุณพ่อคุณแม่และของคุณครูเอง นอกจากนี้นะคะ นักเรียนก็จะต้องมีหน้าที่ในการช่วยเหลือทำงานบ้าน ช่วยเหลือคุณพ่อคุณแม่เท่าที่จะเป็นไปได้หรือว่าเท่าที่ความสามารถของนักเรียนจะทำได้ค่ะ ต่อไปนะคะ แม่ค้าก็คุ้นชินนะคะ แม่ค้าไม่ว่าจะไปไหนก็แล้วแต่อยากจะซื้ออยากจะทานอะไรนะคะ ก็จะมีแม่ค้าขายของ ฉะนั้นบทบาทหน้าที่ของแม่ค้าในชุมชนก็คือขายสินค้าที่มีคุณภาพ ให้กับคนในชุมชนในราคาที่เป็นธรรมด้วยนะ โอเคค่ะ เอาละค่ะ นี่ก็เป็น 7 บทบาทหน้าที่ของสมาชิกในชุมชนค่ะ ต่อไปนะคะ จะเป็นเรื่องการมีส่วนร่วมในชุมชนตามกระบวนการประชาธิปไตย เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะคะว่าการมีส่วนร่วมในชุมชนเนี่ยตามหลักกระบวนการประชาธิปไตยเนี่ย เราจะมีหน้าที่ทำอะไรกันบ้าง ไปเรียนเนื้อหานี้กันเลยค่ะ ค่ะสำหรับเนื้อหาในส่วนของการมีส่วนร่วมในชุมชนตามกระบวนการประชาธิปไตย ข้อแรกนะคะก็คือ การเข้าร่วมกิจกรรมของชุมชนค่ะ เพราะอะไรคะเราถึงจะต้องเข้าร่วมกิจกรรมของชุมชน เนื่องจากว่าในแต่ละชุมชนนะคะก็จะมีประเพณีต่างๆที่แตกต่างกันออกไปเลยฉะนั้นบทบาทหน้าที่ของสมาชิกในชุมชนตามหลักกระบวนการประชาธิปไตยที่จะต้องเข้าร่วมกิจกรรมของชุมชนเพื่อที่ว่าจะต้องร่วมกันปฏิบัติให้ประเพณีที่อยู่ในชุมชนของเราเนี่ยนะคะมีการสืบทอดสืบต่อไปยังสู่รุ่นลูกรุ่นหลานต่อไปนะคะฉะนั้นเนี่ยถือว่าเป็นการช่วยรักษาและเผยแพร่ประเพณีเหล่านี้นะคะให้คงอยู่ตลอดไปค่ะ เราลองมาดูตัวอย่างนะคะว่ามีประเพณีหรือว่ามีกิจกรรมของชุมชนอะไรบ้างนะคะยกตัวอย่างนะคะ เช่นประเพณีลอยกระทงนะคะ ถ้านักเรียนไม่ได้สืบสานประเพณีลอยกระทงประเพณีลอยกระทงเนี่ยก็คงจะหายไปถูกไหมคะฉะนั้นหน้าที่ของสมาชิกในชุมชนเนี่ยก็คือมีหน้าที่ในการสืบสานประเพณีให้ประเพณีเหล่านี้ยังคงอยู่ต่อไปฉะนั้นในแต่ละปีนะคะเราก็จะยังมีประเพณีลอยกระทงอยู่นักเรียนก็ยังได้มีโอกาสได้ลอยกระทงอยู่ในทุกๆปีเนื่องจากว่าทุกคนนะคะช่วยการสืบสานประเพณีเหล่านี้ค่ะ ตัวอย่างข้อที่2นะคะก็คือมีการทำบุญตักบาตรใส่บาตรในวันสำคัญทางศาสนานะคะ สิ่งเหล่านี้นะคะก็ยังสืบทอดต่อๆมายันรุ่นลูกรุ่นหลานต่อไปนะคะเพราะว่าพวกเราค่ะก็ช่วยกันอนุรักษ์ประเพณีเหล่านี้เนาะ ตัวอย่างข้อที่3นะคะก็เช่นประเพณีแข่งเรือยาวนะคะซึ่งประเพณีแข่งเรือยาวนะคะส่วนใหญ่จะอยู่ในแถบพวก บุคคลที่อาศัยกันอยู่ตามลุ่มแม่น้ำนะคะ อาจจะยกตัวอย่างเช่นจังหวัดน่านจังหวัดอุทัยธานีเขาก็ยังพอมีการแข่งเรือยาวนะคะ แต่จังหวัดอยุธยาก็พอมีบ้างค่ะตามแต่ละชุมชนเนาะมันก็ไม่ได้แบบเป็นประเพณีที่แบบ เป็นของจังหวัดซะทีเดียวนะคะก็จะเห็นว่าสิ่งเหล่านี้นะคะถ้าบุคคลในชุมชนช่วยการสืบสานประเพณีเหล่านี้ก็จะยังคงอยู่ต่อไปยันรุ่นลูกรุ่นหลานต่อไปค่ะ ส่วนนะคะข้อต่อมานะคะของการมีส่วนร่วมในชุมชนตามกระบวนการประชาธิปไตยคุณครูขอรวบทั้งหมด3ข้อเข้าด้วยกันเพราะว่ามันสืบเนื่องกันนะคะข้อแรกก็คือการปฏิบัติตนตามกฎระเบียบของชุมชน มีการบำเพ็ญประโยชน์ต่อชุมชน นอกจากนี้ก็คือมีการร่วมกันอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมยกตัวอย่างเช่นมีอะไรบ้างดูนะคะ การปฏิบัติตนตามกฎระเบียบของชุมชนก็คือมีการทิ้งขยะลงถังให้เรียบร้อย มีการแยกประเภทของขยะในชุมชนด้วย นอกจากนี้ เช่นไม่ว่าจะเกิด เหตุการณ์หรือว่า สิ่งที่อุบัติเหตุไม่พึงประสงค์ในชุมชนเราก็ต้องช่วยกันดูแลนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ในรูปภาพนะคะจะเป็นการที่ท่อระบายน้ำเนี่ยอุดตัน บทบาทหน้าที่ของสมาชิกในชุมชนก็ช่วยกันดูแลมีจิตสาธารณะช่วยกันดูแลสิ่งของสาธารณะในชุมชน ก็อาจจะมีการช่วยกันลอกท่อระบายน้ำนะคะ ไปเอาสิ่งปฏิกูลหรือว่าขยะต่างๆที่อยู่ในท่อระบายน้ำเนี่ยออกมา เพื่อที่จะให้น้ำเนี่ย ไหลได้ตามปกติไม่ขังเวลาฝนตกน้ำก็จะไม่ท่วมนะคะ นอกจากนี้ก็อาจจะมีการ ออกหน่วยเก็บขยะตามพื้นที่ต่างๆในชุมชน ก็จะเป็นการบำเพ็ญประโยชน์ ต่อชุมชน มีการช่วยกันทำความสะอาด กวาดพื้นกวาดลานวัดเป็นต้นนะคะ นอกจากนี้ก็มีการขัดพื้นเห็นไหมคะ การขัดพื้นก็คือเป็นการแสดงจิตสาธารณะบำเพ็ญประโยชน์ต่อชุมชนนะคะ นอกจากนี้ค่ะ ก็ยังมีการร่วมกันอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม อาจจะเช่น มีการช่วยกัน ปลูกป่านะคะ หรือว่าเป็นพื้นที่ที่อยู่ใกล้ชายฝั่งใกล้ ป่าชายเลน ก็อาจจะมีการ ปลูกป่าชายเลนเพิ่มพื้นที่ป่าชายเลนเพื่อเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์น้ำด้วยค่ะ ค่ะสำหรับข้อสุดท้ายของการมีส่วนร่วมในชุมชนตามกระบวนการประชาธิปไตยนะคะสำหรับนักเรียนก็คือ มีส่วนร่วมในกิจกรรมทางการเมือง การมีส่วนร่วมในกิจกรรมทางการเมืองคืออะไร คือเมื่อไหร่ก็ตามที่นักเรียนเนี่ยมีอายุครบ 18 ปีบริบูรณ์ นักเรียนก็จะสามารถใช้สิทธิ์ในการเลือกผู้นำในระดับท้องถิ่น ในระดับท้องถิ่นก็อาจจะหมายถึงในระดับหมู่บ้านเลือกผู้ใหญ่บ้าน ตำบลก็เลือกนายกอบต. หรือว่าอาจจะเลือกสส สว ของจังหวัดเป็นต้นนะคะ ก็คือเมื่ออายุครบ 18 ปีเนี่ยนักเรียนก็จะมีส่วนร่วมในกิจกรรมทางการเมือง สามารถจะเลือกผู้นำในท้องถิ่นเอง หรือว่า ระดับประเทศเองก็ได้นะคะ ถ้านักเรียนพอจะมีโอกาส นักเรียนก็อาจจะได้เห็นภาพเหล่านี้นะคะว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยท่านก็ได้ไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงออกเสียงในการเลือกผู้แทนราษฎรหรือว่าผู้แทนในชุมชนเป็นต้นนะคะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราก็เรียนการ2เรื่องด้วยกัน ในหน่วยการเรียนรู้ที่2เรื่องพลเมืองที่ดีของชาติ เรื่องแรกที่เราเรียนไปก็คือบทบาทหน้าที่ของสมาชิกในชุมชน นักเรียนก็พอจะได้ทราบคร่าวๆนะคะว่าสมาชิกในชุมชนแต่ละคนเนี่ยมีบทบาทหน้าที่ทำอะไรกันบ้าง นอกจากนี้นะคะก็ยังได้เรียนเกี่ยวกับเรื่องการมีส่วนร่วมในชุมชนตามกระบวนการประชาธิปไตยนะคะว่า บุคคลที่อยู่อาศัยในชุมชนเนี่ยควรจะมีส่วนร่วมในชุมชนอย่างไรบ้าง ก็คือการเข้าร่วมกิจกรรมในชุมชน การร่วมกันอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมในชุมชน มีบำเพ็ญประโยชน์ ต่อชุมชนของเรานะคะ นอกจากนี้ก็คือปฏิบัติตนตามกฎระเบียบของชุมชน และสุดท้ายก็คือมีการ มีส่วนร่วมในกิจกรรมทางการเมือง สิ่งเหล่านี้เมื่อปฏิบัติได้นะคะ ก็จะทำให้ชุมชนที่เราอยู่อาศัยเนี่ยมีความสงบสุขและทุกคนก็อยู่กันอย่างมีความสุขค่ะ ต่อไปนะคะเป็นเวลาของแบบฝึกหัดแล้วค่ะ แบบฝึกหัดจะเป็นอะไรไปดูกันเลยค่ะ
ค่ะสำหรับแบบฝึกหัดในวันนี้นะคะ เมื่อนักเรียนคลิกลิงก์นะคะ จากที่คุณครูให้ไปนะคะ ในแต่ละห้องของนักเรียนหรือว่าสแกน QR code นะคะ หน้าจอก็จะปรากฏแบบฝึกหัดดังภาพนี้เลยค่ะ เป็นแบบฝึกหัดใบงานวิชาสังคมชั้นป.3 นะคะ เรื่องบทบาทหน้าที่ของสมาชิกในชุมชน คำชี้แจงนะคะ ให้นักเรียนโยงเส้นจับคู่บทบาทให้สัมพันธ์กับหน้าที่ของสมาชิกในชุมชนให้ถูกต้อง อย่างแรกนะคะ ห้ามลืมเด็ดขาดนะคะ ให้พิมพ์ชื่อและนามสกุลชั้นเลขที่ของตัวเองให้เรียบร้อยก่อนนะคะ ตัวอย่างคุณครูพิมพ์ชื่อของคุณครูนะคะศศิวิมล นามสกุลตามด้วยชั้นนะคะ สมมติครูอยู่ป .3/6 เลขที่50ต่อไปเป็นแบบฝึกหัดนะคะ มีทั้งหมด10ข้อดูนะคะ ก็คือให้นักเรียนเนี่ย เลือกว่าบทบาทแต่ละบทบาทในแต่ละข้อเนี่ยมีความสัมพันธ์อย่างไรกับหน้าที่ด้านขวามือ ดูนะคะ นักเรียนมีหน้าที่อย่างไร สมมติคุณครู ลากเส้น แตะไปเลยนะคะ นักเรียนก็ทำลากเส้นไปเลยนะคะว่า บทบาทไหนตรงกับหน้าที่อะไรนะคะ สมมติคุณครูทำเสร็จแล้วทั้งหมด10ข้อ ก็จะมีปุ่ม finish ให้นักเรียนกดปุ่ม finish แปลว่าเสร็จแล้ว กดเลยค่ะ ก็จะปรากฏหน้าจอดังภาพ ให้นักเรียนเลือกด้านซ้ายมือก็คือ check my answers นะคะ ก็จะปรากฏคะแนนดังภาพนี้ ให้นักเรียนแคปหน้าจอนะคะที่ปรากฏคะแนน และที่มีชื่อนักเรียนนามสกุลชั้นเลขที่ส่งคุณครูนะคะ นอกจากนี้นะคะ เฉลยเขาก็ยังเฉลยนะคะว่าสิ่งที่นักเรียนตอบเนี่ย ถูกหรือผิด ดูนะคะ คุณครูได้0คะแนน แสดงว่าคุณครูตอบผิด กรอบตรงนี้นะคะ เขาจะขึ้นสีแดง แสดงว่าตอบผิด แต่ถ้ากรอบตรงนี้ขึ้นสีเขียว แสดงว่านักเรียนตอบถูกแล้ว ถ้าข้อไหนที่นักเรียนตอบผิดคือขึ้นกรอบสีแดงแบบนี้นะคะ ให้นักเรียนพิจารณา คำตอบของนักเรียนใหม่นะคะ และทบทวนความรู้ในคลิปวิดีโอของคุณครูอีกครั้ง หวังว่านักเรียนจะทำแบบฝึกหัดกันได้นะคะ
คุณครูหวังว่านักเรียนจะสามารถทำแบบฝึกหัดที่คุณครูมอบหมายให้ได้คะแนนเต็มกันเลยนะคะ สำหรับสัปดาห์นี้นะคะ นักเรียนก็ได้เรียนรู้นะคะ เกี่ยวกับบทบาทหน้าที่ของสมาชิกในชุมชน ซึ่งในชุมชนเนี่ยก็จะเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวนักเรียนนะคะ นอกจากนี้นักเรียนก็ยังได้รู้นะคะ เกี่ยวกับการมีส่วนร่วมในระบอบประชาธิปไตยที่เกี่ยวข้องกับชุมชนของเรานะคะ ส่วนสัปดาห์หน้าค่ะ เราจะมาเรียนกันเรื่องเกี่ยวกับการเลือกตัวแทนของห้องเรียน การเลือกตัวแทนของโรงเรียน เช่นการเลือกหัวหน้าห้อง การเลือกรองหัวหน้า หรือว่าการเลือกประธานนักเรียนเป็นต้นนะคะ นอกจากนี้นะคะ นักเรียนก็ยังจะต้องเรียนรู้เกี่ยวกับการเลือกนะคะ ตัวแทนของชุมชนของเรา เช่น การเลือกตั้งผู้ใหญ่บ้าน การเลือกตั้งกำนัน หรือว่านายกองค์การบริหารส่วนตำบล หรือนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดค่ะ ส่วนสำหรับวันนี้นะคะ ก็หมดเวลาแล้วนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่อาทิตย์หน้า แล้วเรามาเรียนเรื่องใหม่ๆกันค่ะ สำหรับวันนี้คุณครูไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ